ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
นี่ ครับผม <laughs> โอเคครับ มารับมา ไหน อ่า เอาไปให้อาหารปลา
บ้า
มีปลาทับทิมปลานิลอ่ะ มันมีปลานิล
ไหนมีปลาอะไรบ้าง
ปลาคาร์ฟปลาทับทิมปลานิล
ปลาคาร์ฟปลาทับทิมปลานิล
ปลาปลาก็ปลาตะหวาย
อ๋อ
เฟี้ยงไปแล้วนะ
จริงเหรอ อันนี้น้องเจมาให้อาหารปลาอีกแล้ว โอ้โห เพียงไปเลย โอ้โห
มีปลาทับทิมด้วยอ่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่าปลาคาร์ฟนะเป็นปลาทับทิมเนาะ
ปลาทับทิมแล้วก็ปลาสวายเหรอปลาสวายปะ
โอ้โตดีมากเลย ปลาสวายใช่
อืม แล้วก็ปลานิล
ปลาสวายไม่เคยได้เห็นตัวขนาดนี้เลยใช่ไหมหรอก
ปลาทับทิม
โอ้ย
ดูปลาทับทิมดิ
ใช่ครับปลาทับทิม
ปลาทับทิมปลาทับทิมปลาครับ
ปลาทับทิม ว้าย เยอะไหมเล่า เยอะมาก
ปลาทับทิมปลาทับทิม
โอ้ปลานิลก็มา เห็นไหม โอ้
จับจับไม่ได้
จับไม่ได้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเพราะเพราะเดี๋ยวตำรวจจะจับ
<laughs> ถูกต้อง ห้ามจับปลาให้อาหารปลาได้ใช่ไหมครับ
อื้อหือ
ปลาปลานิล
โอ้โห
แหล่งให้อาหารปลาที่ใหม่ของน้องพีเจนะคะ ตรงนี้ อยู่ใกล้โรงเรียนเลย มันเลยน้องเจตอนนี้ โอ้โห มันเลยไป อื้อหือ
เราจะเอาหลายหลายๆกระป๋องเลย
จริงเหรอ สิบร้อยพันกระป๋องเลยเหรอ
ใช่
<laughs> สิบร้อยพันกระป๋องเลย ไปอีก ไป โอ้โห ไปอีก โอ้โห
ไปกินตลอด
โอ้ปลานิลเริ่มใหญ่แล้วนะ ตัวโตแล้ว โอ้โห
วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ให้ไปให้ไปกี่กระป๋องครับ
ห้ากระป๋องห้ากระป๋องไม่พอ
กระป๋องไม่พอ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้พามาชมแค่นี้นะครับ พอดี เป็นทางผ่านนะ เรามาตลาดตรงเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นตลาดบ้านฟ้ามาเช่ ก็เลยแวะมาค่ะน้องเจมาให้อาหารปลา วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีค่ะ